สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก Good morning everyone. Buenos dias. Cómo está? How are you? สบายดีไหมคะ รัวๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนสบายดีเนาะ อันนี้คือดอกคาโมมายล์ค่ะ ถึงจะเป็นแค่ดอกหญ้า แต่ก็มีคุณค่าต่อจิตใจ มัดโตๆสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าคาโมมายล์เนี่ย บานสะพรั่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปเลยจ้า Here you are, chamomile plant. This one we can make tea. Pick it up and dry it and make tea. See. น้ำผึ้งก็มาจากนี่แหละค่ะ ดอกไม้นะคะ เกสรดอกไม้ของผึ้งงานที่กำลังสะสมอยู่นี่ค่ะ This is a working class bee is working to get all bees pollen and sweets from the flowers that can make honey for us.
ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมคาโมมายล์ณประเทศเดนมาร์ก ดอกหญ้าที่มีคุณค่าต่อจิตใจ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเพื่อนใหม่ ชอบ กดไลค์ กด Subscribe ไว้นะคะ ติดตามกันยาวๆจะได้รู้จักกันจ้า Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก นำเสนอเสน่ห์ความเป็นไทยในต่างแดนเสน่ห์ของเดนมาร์กค่ะ ประเทศที่พำนักอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะตะแปะจับฉ่ายจ้า อยู่ในบ้านน้อยหลังนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you for watching. I have to leave you now and have a good day. Muchas gracias por su estar aquí. Hasta luego. Ciao, ciao.